YouTube หนุ่มของชัย อืม หาก่อนหาก่อน <laughs> โอ้ยบ้านเดียวกันทีเดียวนี่เฮาสิพ้อกันบ่มื้อวันที่เลี้ยงรุ่นนี่ วันที่สิบสองบ่ ฮะ อืม อืม <coughs> YouTube ล่ะ YouTube อันชื่อนี้เลยใช่ไหม เจ้าจำข่อยฮะยินบ่ วันที่สิบสองจะไปหรือเปล่าเลี้ยงรุ่นน่ะ เอามาถากเด้อ คือสิจื้อข่อยได้อยู่ดอก อ๋อ <coughs> ไกลอยู่ว่ะ เจอกันเด้อเจอกัน จำค่อยให้ได้เด้อ จำให้ได้เด้อจ้า <coughs> เดี๋ยวหาหากัน ก็คิดว่าจะไปอยู่นัดอยู่กับไป <coughs> คิดว่าไอ้ นัดอยู่กับสาวกาฬสินธุ์อยู่ ว่าวันที่สิบสองที่สิบสองมาดูเรื่องรุ่นน่ะ ถามแหน่ล่ะกันไปเห็นกันเราก็ถามกันแหน่ <coughs> อืม รีวายรีวายสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ <coughs> พิมพ์บ่ถือมันก็บ่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่หาอยู่ หาก่อนหาก่อน ไม่หนีบ่เห็นสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวจะหาไม่มีปัญหา <coughs> จำได้อยู่จำได้อยู่ จำได้อยู่จ้า <coughs> อาการใกล้สิคือเราเหรอคุณพี่ <laughs> สิได้ซื้อยามากินอยู่ เรื่องกินอันนั้น บ่ค่อยได้กินนะตอนนี้เดี๋ยวสิไปกินอยู่ตอน เรื่องมีงาน บ่ตรงกันบ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ไม่เป็นไรจ้ะ การไล่